กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะสำหรับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของสารสกัดจากกัญชาและกัญชงในเวทีการอบรมของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้ารุ่นที่สองที่เรียกกันว่าไฮด้าสองนั่นเองนะคะมีการพูดถึงเรื่องของการสกัดสาร ที เอช ซี และ ซี บี ดี ที่ได้จากกัญชากัญชงค่ะสามารถจะนำมาใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์อย่างไรได้บ้างในขณะเดียวกันใครควรใช้ใครไม่ควรใช้เราจะไปติดตามข้อมูลด้วยกันจากนักวิชาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ศึกษาวิจัยเรื่องนี้มาอย่างลึกซึ้งไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
หลายคนคงเข้าใจสับสนครับว่ากัญชาเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจหรือเป็นยาเสพติดกันแน่ แต่ในมุมมองของนักวิจัยเองครับมองว่ากัญชาก็คือพืชเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้ และก็ยังเป็นพืชที่มีคุณประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเรารู้จักวิธีการใช้ให้ถูกต้อง รวมถึงการใช้เองเนี่ยจะต้องผ่านการควบคุมมาตรฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานในการปลูก มาตรฐานในการผลิต และรวมมาตรฐานในการแปรรูปครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้ากัญชาที่ผ่านมาตรฐานทั้งสามอย่างนี้แล้วเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ เชื่อได้ว่ามันจะมีประโยชน์มากกว่าโทษแน่นอนครับ จริงๆโอกาสในการเติบโตของพืชกัญชาในประเทศนะครับ จะบอกว่ารัฐเองก็ได้การสนับสนุนอย่างมากนะครับ จึงเห็นได้ว่าการเจริญเติบโตเนี่ยยังมีทิศทางที่ค่อนข้างเป็นไปได้สูงมากทีเดียว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการเจริญเติบโตที่เป็นไปได้สูงในกลุ่มผู้ปลูกเองเนี่ยยังไม่เพียงพอ ยังจะต้องมีอุตสาหกรรมมารองรับกลุ่มผู้ปลูกด้วยเช่นกัน เช่นอุตสาหกรรมการแปรรูป อุตสาหกรรมทางด้านกัญชาทางการแพทย์ รวมถึงการให้ความรู้กับผู้ปลูก ให้ได้ปลูกยังไงให้ได้มาตรฐาน แล้วก็ปลูกยังไงให้ได้สารสำคัญที่อยู่ในช่วงที่กฎหมายกำหนด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำทุกอย่างได้ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นถูกต้องทั้งมาตรฐานการปลูก หรือควบคุมการปลูกให้ได้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดนั้นเนี่ยก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ย เป็นผู้ ก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสร้างรายได้เกษตรกรอย่างมาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเข้าใจมันจริงๆแล้วนะครับ กัญชาเองเนี่ยมีคุณประโยชน์มากๆทีเดียวนะครับ การสกัดของสารกลุ่มกัญชาเองเนี่ย ประเทศไทยเองยังมีข้อข้อจำกัดอยู่เรื่องการสกัดแยกสารสำคัญ หรือการทำบริสุทธิ์สารสำคัญ เพื่อมาใช้ใน ทางด้านการแพทย์ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเสพกันอยู่ทุกวันหรือสิ่งที่เรารับประทานอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นการผสมกันของสารสำคัญหลายๆอย่าง จึงจะเห็นได้จากพาดหัวข่าวมากมายว่ากินแล้วมากเกินไปรู้สึกเวียนหัวรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแต่ละคนเองเนี่ยจะมีความสามารถในการรับสารสำคัญเหล่านี้ได้ไม่เท่ากัน ดังนั้นจึงเป็นที่ ตระหนักในกับอุตสาหกรรมทั่วๆไปหรืออุตสาหกรรมวงการแพทย์ทั่วๆไปที่ค่อนข้างจะ concern ว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะควบคุมให้ได้อยู่ในค่ามาตรฐานดีทำยังไงที่จะทำให้ กลุ่มผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจจริงๆว่ากัญชาเนี่ยมีประโยชน์นะแต่ว่าต้อง ทานในรับรับประทานในค่าที่กำหนดหรือค่าที่ตัวเองเนี่ยสามารถยอมรับได้เพราะอย่างที่บอกครับเพศเองน้ำหนักตัวเองสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ทำให้การรับสารสำคัญของแต่ละคนไม่ได้ไม่เท่ากันครับ ทั้งหมดนี้แหละครับจึงต้องผ่านการกระบวนการวิจัยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นกระบวนการวิจัยจึงจะตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเพราะว่ากระบวนการวิจัยอะครับเรามี step ของการทำวิจัยไม่ว่าจะเป็นการทำวิจัยในสัตว์ก่อนนะครับการทำวิจัยในสัตว์ทดลองจะพิสูจได้ว่าค่ามากเท่าไหร่หรือค่าน้อยเท่าไหร่ที่สามารถ คนสามารถเข้าไปใช้ได้โดยใช้สัตว์ทดลองเนี่ยเป็นโมเดลก่อนแล้วก็มาทำการทดลองในคนจริงๆซึ่งในคนจริงๆเนี่ยก็จะต้องแบ่งนะครับเพศวัยช่วงอายุต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการพิสูจโดยงานวิจัยจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากแต่สิ่งที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันเราจะพบว่าการขายในท้องตลาดนะครับเป็นการขายกันโดยที่ไม่มีการบ่งบอกสรรพคุณชัดเจนดังนั้นเองนะครับการไม่บ่งบอกสรรพคุณชัดเจนเนี่ยบอกพูดคร่าวๆกว้างๆก็ทำให้ความเข้าใจของผู้บริโภคเองเนี่ยว่ากัญชาคือเทวดากัญชาคือตอบโจทย์ทุกอย่างทั้งหมด แต่ว่าเท่าทั้งหมดแล้วครับ กัญชาก็เหมือนกับอาหารทั่วไปเนาะบางคนก็ มีประโยชน์กับบางคนบางคนก็มีโทษได้แต่จะทำยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดในแต่ละคนต่างหากจึงจำเป็นที่จะต้องมีการควบคุมจากผู้รู้จริงๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแพทย์นะครับกลุ่มเภสัชกรกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่มีการวิเคราะห์วิจัยเหล่านี้ขึ้นมาครับ กัญชา จะใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์และไม่มีโทษนะครับง่ายนิดเดียวครับคือหนึ่งตระหนักรู้คำว่าตระหนักรู้เรื่องอะไรครับตระหนักรู้เรื่องว่ากัญชาที่ปลูกเนี่ยเป็นกัญชาที่ปลูกถูกกฎหมายหรือเปล่า กัญชาที่ปลูก มีสารสำคัญเกินค่าที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า เพราะแน่นอนครับค่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยเป็นค่าที่ร่างกายเราสามารถรับได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติมีค่าสารสำคัญเกินที่กฎหมายกำหนดเนี่ย เขามีการศึกษามีการวิเคราะห์วิจัยมาแล้วว่าจะมีโทษมากกว่ามีประโยชน์อันนี้จึงเป็นที่มาว่าถ้าเรารู้เท่าทันเราก็สามารถใช้กัญชาได้อย่างมีคุณภาพประการที่สองครับการใช้กัญชาเนี่ยต้องเป็นการใช้กัญชาที่มีคุณภาพตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำต้นน้ำคืออะไรครับปลูกอย่างปลอดภัยกลางน้ำคืออะไรครับใช้กระบวนการแปรรูปที่ปลอดภัยปลายน้ำคืออะไรครับปลายน้ำก็คือกระบวนการที่จะไปถึงมือผู้บริโภคที่อย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นถ้าสามปลอดภัยเกิดขึ้นในทุกๆกระบวนการตลอด supply chain ของกัญชาแล้วเชื่อได้ว่าผู้บริโภคครับจะมี ความปลอดภัยมากๆในการที่จะบริโภค เพราะเรา concern มากนะครับในเรื่องของ food safety และก็ food security เพราะฉะนั้นเองนะครับเรา concern อยู่แล้วในเรื่องความปลอดภัยทางด้านอาหารกับผู้บริโภค จึงเป็นที่มาครับว่าการให้ข้อมูลนะครับในสำคัญสำคัญ การให้ข่าวสาร การสื่อสารกับกลุ่มประชาชนเอง การสื่อสารกับกลุ่มผู้บริโภคเอง รวมถึงการสื่อสารกับผู้ปลูกเองนะครับ ทำยังไงให้มันเป็นจุดร่วมอยู่ตรงกลางได้นะครับ คือผู้ปลูกต้องปลูกอย่างปลอดภัย ผู้บริโภคต้องทำยังไงครับ ต้องบริโภคในค่าที่ปลอดภัย ไม่ใช่รู้สึกว่าบริโภคแล้วดีมีความสุขฟิน กินเข้าไปเรื่อยๆ กินเข้าไปกินเข้าไป มันไม่มีอะไรกินมากไปแล้วดี เหมือนกับกระเพาะเราครับ กระเพาะเราก็มีค่า limit ในการยอมรับได้ สารกัญชา สารสำคัญในกัญชาก็เหมือนกันครับ มันจะมีค่าที่แต่ละคนนะครับ แต่ละเพศแต่ละวัยสามารถรับได้แล้วเกิดประโยชน์สูงสุด ถ้าเกินค่านั้นเข้าไปมันก็จะกลับกลายแทนที่จะเป็นประโยชน์ก็จะกลับเป็นโทษแทน ดังนั้นเองนะครับ อยากให้ข้อมูลกับผู้บริโภคในภาพรวมนะครับว่ากัญชาไม่ได้มีโทษอย่างมากอย่างที่คิด หากแต่เรารู้วิธีการใช้ที่ถูกต้องกระบวนการนะครับ การได้มาที่ถูกต้องถูกกฎหมาย ก็จะทำให้ผู้บริโภครวมถึงเกษตรกรในประเทศนะครับ มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในกลุ่มกัญชา และก็กลุ่มกัญชงในพืชเศรษฐกิจเหล่านี้ได้ดีมากยิ่งขึ้น
จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าจากผลงานการศึกษาวิจัยของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทำให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้นว่าสารสกัดจากกัญชากัญชง สามารถนำมาต่อยอดและพัฒนาเป็นพืชทางเศรษฐกิจได้จริงๆค่ะ แต่ในขณะเดียวกันไม่ใช่ว่าทุกคนทุกเพศทุกวัยจะสามารถใช้ได้ ดังนั้นก่อนใช้ควรที่จะต้องปรึกษาแพทย์อย่างใกล้ชิด และในขณะเดียวกันก็อย่าใช้ในปริมาณที่มากจนเกินไป ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสม และผลิตภัณฑ์ที่จะเลือกใช้ต้องได้มาตรฐาน ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.ค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ